จูจ้ว
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ กลับมาเจอกันค่ะกับถามพี่กูเกิลค่ะน่า <laughs> มาค่ะเรามาลุยกันต่อเลยนะคะว่าคนไทยส่วนใหญ่สนใจอะไรกันนะคะมาค่ะงงค่ะงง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 ฝองงฝอคืออะไรอยากรู้ค่ะมีคน search ด้วยเหรองงฝอค่ะโอ้พระเจ้า <laughs> อ่านไม่ออกสักกระตัวค่ะการ search คำว่างงงฝอเราจะเจอคำว่ากตลไฟยมนัสคราฟลฟฟงงมรตยปรพา นี่บทสวดหรือเปล่าอ่านไม่ออกต่อมานะคะไม่แพ้กันค่ะพับปะพิคิคปะคทัปปะตะค่ะพิสครปะปิยพิริกิพิคปะพิกาโจ ยันน่ามันคืออะไรอ่ะขอเผื่อเข้าไปได้ไหมเผื่อเข้าไปโอ้โห What is this นี่คือภาษาอะไรแกอ่านไม่ออกอะเห็นแค่ภาษาก็รู้สึกว่าแบบ เธอ กินเธอกินผู้ชายเป็นอาหาร นี่มันชื่ออะไรอะเธอกินผู้ชายเป็นอาหารคืออะไรขอเผือกเข้าไปค่ะนางแมวหินเหล็กไฟอ๋อ จำได้ค่ะมันเป็นเนื้อเพลงท่อนหนึ่งใช่ไหมของนางแมวหินเหล็กไฟอะเฮ้ยเราทันฟังนะเห็นอย่างนี้ก็เถอะแต่มันท่อนไหนเราจำไม่ได้ค่ะไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เธอกินผู้ชายเป็นอาหารโหหินเหล็กไฟนี่ร็อกเลยนะคะร็อก คำต่อมาค่ะใคร มีใครมีเงินให้ยืมบ้างเฮ้ยน่าสนใจค่ะเดี๋ยวนี้เรามีการสื่อสารบน Google แล้วนะคะว่าใครมีเงินให้ยืมบ้าง <laughs> ต่อมาค่ะใครมีงานให้ทำบ้างเออดีค่ะดีกว่ายืมเงินค่ะเราไปทำงานเลยดีกว่าเพราะเราทำงานเราก็ได้เงินค่ะ อ่ะลองคำนี้ค่ะเก้า เก้าสุภัสราเก้าจิรายุแต่ที่ดังที่สุด Google ทำการสำรวจมาแล้วค่ะนั่นก็คือเก้าอี้สำนักงานค่ะ
It's the motherfucking Eagle Double G.
ขึ้นมาแรกเลยเก้าอี้สำนักงานนะคะก็ดังกว่าเก้าจิรายุกับสุภัสราก็เก้าอี้สำนักงาน <laughs> เอางี้เลยเหรอ <laughs> เก้าอี้สำนักงานค่ะอย่าลืมไปขอลายเซ็นเก้าอี้สำนักงานใกล้ๆบ้านท่านนะคะเก้าอี้สำนักงาน เอาละค่ะวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราพอกันเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะคะ เราก็อยากให้มีคลิปคุยกับพี่ Google อี พี ใหม่ๆ ต่อๆไป ก็สามารถคอมเมนต์บอกซอฟได้ที่ใต้คลิปนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซอฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อ่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้ และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ ไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆของซอฟแน่นอน <laughs>